คุณปู่ไพวงษ์เคียงข้างแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ แอบสะดุดตารูปหน้าจอมือถือ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟ ทักษอรที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งรักษาตัวมานานเป็นระยะเวลานาน โดยพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมที่ศาลา 23 ณ วัดธาตุทอง และจากที่เห็นแขกภายในงานก็มีทางด้านอดีตสามี สงกรานต์ เตชะณรงค์ พร้อมด้วยคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ และภูผา เตชะณรงค์ ได้เดินทางมาร่วมงานด้วย ซึ่งงานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์โพสต์รูปภาพร่วมกับน้องปีใหม่และแอฟ ทักษอร ซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์กอดหลานสาวไม่ห่าง พร้อมทั้งได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า RIP คุณตาอนุสรณ์ คุณตาลาปีใหม่ไปสวรรค์แล้ว แต่งานนี้ทางด้านชาวเน็ตสะดุดตารูปหน้าจอมือถือของคุณปู่ไพวงษ์ซึ่งเป็นรูปของหลานสาวคนโตอย่างน้องปีใหม่ในตอนเด็กนั่นเอง งานนี้คงต้องบอกเลยว่าเป็นหลานสุดที่รักของคุณปู่จริงๆ